สวัสดีฮะทุกคนวันนี้บันนี่จะไปกินไก่ร้านลุงกันแหละให้ตามมาเลยนี่ทางนี้ครับทุกคนเดินนกเด็กนี่ไก่2ชิ้นนี่ไก่ร้านลุงกินไก่แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูคลิปกันนะ อร่อยเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้บันนี่ด้วยนะ
ในทะเลมีน้ำกับทราย ตอนนี้ชิคก็อยู่ที่ริมทะเลสาบ แต่ว่ามีน้ำกับทรายเหมือนกัน
ทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันมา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  <laughs>
ฮ่าฮ่าก็จะไปอยู่หรอกนะ ถ้าไม่ใช่ทะเลที่เขาวงกตแบบนี้นะ
เชคก็เล่นกล้องเดี๋ยวนี้นะ <laughs> วันนี้ก็อยากอยู่ในกล้องอยู่นอกสายตาของเธอตั้งไกลนะแต่ก็อยากอยู่ในสายตาบ้างนะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ในสายตาของทุกคนหรือเปล่าน่ะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยอยู่ในสายตาเลยน่ะ
ว้าว โอ้ มามุมขี้น้อยใจก็มา
อืม อืมอืมทุกคนเห็นเราอยู่ในสายตาไหม
เอ้าไชเกิล
เอาว่ายังไง
นี่ตัวอะไรนะ
ไหนน่ะ ชุบชุบชุบ
โอ้มันจะตายน่ะดูสิมันชักกันแนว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 แดงแดงแดง
โอ้โอ้
แดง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 เออ
อ๋อนี่มันแผ่นคูลฟีเวอร์บวม
เออใช่ป่ะ โอ้จริงด้วยแฮะเขามาแปะหน้าผากเหรอ
อ่ะใช่เลย
แปะแบบไหนนะแปะแบบนี้เหรอโอ้
ในหนูฉันลองแปะเธอให้
มันใหญ่ไปอ่ะสำหรับชายเกิลน่ะ
ในฉันลองแปะเธอให้ฉันลองแปะเธอให้
แปะดูสิแปะแปะ
นี่เวลาแผ่นคูลฟีเวอร์บวมน้ำมันก็จะแบบนี้แหละจะปุ๊บ
เอ๊ะ ดูดิมันดูดจบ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 แบบนี้รู้สึกโดนดูดเลย
เออ จะปุ๊บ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 
มัน ไม่น่าจะดูดไข้นะแต่ก็มันน่าจะดูดเลือดนะตัวเนี้ย เอ้าพี่ว่านี่มันไม่ใช่แผ่นคูซิเวอร์แล้วมันดูดิมันมีฟันด้วยน่ะ
โอ้
ดมสิ
ปากเหม็นทึ่ง
หือ ปากเหม็นใช้ได้เลยนะเนี่ยแต่ว่าท่อมันตรงยาวไปจนถึงก้นเลยดูสิแล้วมันย่อยอาหารตรงไหนน่ะบัดนี้ว่ามันต้องเป็นปลิงดูดเลือดหรือว่าเป็นหนอนทรายทะเลหรือว่าหนอนทรายที่อยู่ในทรายแน่เลยนะ
โอ้ โอ้จริงด้วย ฉันว่าน่าจะเป็นหนอนทรายทะเลน่ะหนอนทรายทะเลสาบกลางเขาวงกต
นะ
ดูสิมันไม่มีระบบย่อยอาหารเลยหรือว่ามันดูดเลือด แล้วก็โจเพอเพอเพอแบบนี้เธอส่องพาทุกคนดูระบบภายในของหนอนทราย
ใช่ นี่คือระบบภายในของหนอนทรายเออดูสิอยู่ๆมันก็ออกรูก้นเลยน่ะ
<laughs> โอ้
โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองน่ะสรีรวิทยา
โอ้ใช่เลยเนี่ยมันดุกดิกดุกดิกน่ารักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยหรือว่ามัน
อืม
ขาดอากาศหายใจ มันนี่เราต้องช่วยมันไหมเธอสนใจจะช่วยมันหรือเปล่าบริจาคเลือดให้ปลิงน่ะ มันเป็นทุกอย่างแล้ว
มันขาดอากาศหายใจเราต้องเป่า mouth to mouth อะจุบจูบ
เออ
มันเหม็นน่ะไชเกิลบันนี่ทำให้ไม่ได้หรอกนะถึงแม้บันนี่จะเป็นคนที่แบบจิตใจดีที่อยากช่วยเหลือสัตว์อื่นๆบันนี่ก็ทำไม่ได้หรอก
เรา เออฉันว่าวิธีช่วยแบบนี้มันอาจจะผิดน่ะ
ต้องทำแบบไรลือ
ฉันว่ามันอาจจะขาดเลือด
ขาดเลือด
ใช่ขาดเลือด
เอ้า แล้วมันถูดมันนี่เลือด เนี่ย
ดุบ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 
แต่เข้ามาเรียกว่า มันดุ บไปน่ะ
ดุบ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 
เรา
อะไรอ่ะ เออเออเออเอ้ยเอ้า
ว้าย อ้ามันดูดเลือดมันนี่
เอ้า เอ้ามันไม่ใช่หนอนสายธรรมดาแล้วนะ
ดูดเลือด แต่ก็หนอนมันดูดหัวมันนี่อยู่อ่ะตุ๊ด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 เออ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 
มันเออ เออ เออ เออฉันก็ดึงให้ฉันก็ดึงให้อุ้ยดึงไม่ออกดึงไม่ออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันก็เหมือนจะดึงออก
เออ
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ โอ้โอ้มันเป็นหนอนมันหนีไปแล้ว
โอ้ โอ้ดีนะฉันช่วยเธอทันน่ะเมื่อตะกี้เกือบไปแล้วไงล่ะว่าแต่แล้วว่าแต่เมื่อตะกี้
รู้สึก โอ้
มันเหมือนมัน
สมองเบา
เปลี่ยนร่างนะทุกคน
รู้สึกสมองเบาเลยทุกคน
สมอง
ร่องรอย
โอ้โอ้แย่แล้วทุกคน วันนี้โดนหนอนตัวแม่แปลงร่างเออเอออะไรอะเกิดอะไรขึ้นเออ โอ้ ฮัลโหลเออเออจะตกใจหมดเลยคิดว่าโดนลากโอ้ เออ
เออจึงเออ
ทางนั้นยังปกติดีอยู่หรือเปล่า
อะไรหรือ
เอ้าดูท่าจะแย่แล้วทุกคนมันนี่โดนดูดเลือดจนแบบว่า
อะฮะ อะลันลันลาอะลันลันลา
สมองขาดเลือดนะ
มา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 ออกมาเป็นอะลันลันลา
โอ้
อะลันลันลา มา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 ออกมาเต้นนะฮะ
โอ้ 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 วันนี้เธอระวังนะในน้ำนั้นมันมี
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
เอาไม่ใช่น่ะมันมีเจ้าหนอนทรายโอ้
อ้าโดนหนอนดูดเลือด
ไหนไหนไหนโอ้ย โดนจนได้ ชมโอ้โอ้ยโอ้ยใส่ดุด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 โอ้ยวิ่งหนีวิ่งไว้ไว้ไว้หนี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 โอ้โอ้โอ้ไม่รอดโอ้จะรอดไหมโอ้โอ้โอ้อยู่โอ้อยู่ทางไหนน่ะโอ้โอ้โอ้โดนดูดโดนดูดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้ เขาวงกตไม่น่าอยู่อีกต่อไป ถ้ามาทะเลแบบนี้เชคเกิลก็ไม่อยากมาหรอกนะ มันนี่ฉันว่าเรารีบไปก่อนดีกว่าโอ้มันอยู่ทางนั้นมันอยู่ทางนั้นมันเกิดจากทรายมาอยู่ตรงหญ้าแล้วน่ะแล้วมันกลับคืนล่างแล้วฉันว่ามันน่าจะเอาไว้หลอกผู้คนแน่เลยน่ะความจริงแล้วคนอื่นอาจจะไม่ถูกหลอกง่ายยกเว้นพวกเรา
ใช่ไหม
นั่นน่ะสิ ฉันว่าใช่นั่นแหละ
โอ้บันนี่มีสมองกลับมาแล้ว ตอนแรกบันนี่คิดว่าบันนี่โดนดูดสมองไปฮะฮะ
โอ้
โอ้มันวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้แฮะ
โอ้โอ้แต่เมื่อกี้ มันลงไป มันอาจจะเขินอายแล้วหลังจากที่มันกินเลือดพวกเราน่ะ
โอ้นี่มันอยู่ตรงนี้ชายเกิลเราต้องรีบจัดการมันหรือเปล่าน่ะ
สับสับสับมันเป็นป้องป้องสับมันสับมันไปให้เป็น
หรือว่า ใช่ไหม สับมันเลย
แฉกแฉก
มันมุดดินมันมุดดิน
สับมันกระจายฮู้ฮู้ว้าย
ว้าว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  แจ็คเกิลแจ็คเกิลแจ็คเกิลโอ้แจ็คเกิลไม่รอดแล้ว
ฉันโดนมันสับแทนนะ
เอ้า เราต้องสับมันเป็นปล้องปล้องนะแจ็คเกิล เพราะถ้าเราไม่สับมันใช่มันรอดแน่
ตัดมัน
สับปล้องแรกเลยนะสับนี่เนี่ยนี่
ตัดมันเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยโอ้
นี่ สับสับสับช่วยสับช่วยสับ
ชุบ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 นี่ฉันสับข้อสองฉันสับข้อสอง
สับ สับ สับสับสับชุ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 บ
ชุบ
ชุบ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 
มันดูเริ่มแยกมันดูเริ่มแยกออกจากกันแล้วโอเค สับข้อสาม
ชุบนี่นี่ดีทำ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 ดีเออเออเอออ่าอ่าอู้อู้อู้อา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 โอ้โอ้เย่เย่มันมีกี่ปล้องหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าปล้องโอเคพอ
สับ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 ชุบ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  ชุบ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  เราสับเป็นรู โอเคเยี่ยม มันนี่ทำไมมันไม่หายไปน่ะ
เอ้ามันปล้องมันเพิ่มขึ้นนะชายเกิลเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้เราสับเป็นห้าใช่ไหมตอนนี้แยกเป็นปล้องหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอ้า
ห้าปล้องยาวขึ้น มันงอกได้นะมันเหมือนจิ้งจก
โอ้
มันเหมือนตัวทากมันเหมือนตัวปลิง
นี่มันทวีคูณลิงเราจัดการมันยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโอ้ my god นี่เป็นพวกเราเองเหรอที่ทำให้มันเกิดขึ้นในเขาโอ้ย
จริงด้วย ว้ายมันนี่โดนลุมล้อม
เฮ้ย โอ้ my god
ขยงมากแกเก้าไปดีกว่า
ฉันเห็นมันหันเข้าไปรวมตัวที่เธอหมดเลยนะเมื่อกี้
มันดูดเลือดบันนี่จะเข้าบันนี่ลุกขนพองเลยนะดูสิ โอ้
โอ้โอ้โอ้เฮ้ย ทุกคนมัน มารุม ใช้เก้ากับบันนี่แต่ตอนนี้เราจะแยกย้ายกันเย้โอ้ยแยกไม่ได้แยกไม่ได้
ว่ายฉันก็เป็นลมตรงนั้นแล้ว บันนี่ไปก่อนล่ะ
โอ้ โอ้ my god
ทางที่ดีทางรอดคือเราต้องแยกกันรอดน่ะหัวเดียวกระเทียมลีบก็จริงแต่ว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายแสดงว่าเพื่อนตายไปแล้วเราต้องรอด
เพราะว่า
<laughs>
โอ้โอ้ ตอนนี้บันนี่คงรอดแล้วนะสิเพราะชายเกิลตุยแล้วน่ะ